ดีค่ะ ไม่เคยรู้จักพี่เกษรินมาก่อนเลยอันนี้ส่งขึ้นชกจากฝั่งไหนคะเนี่ย จากสิบเอกลือชัยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะอาลีชัยเป็นคนส่งพี่ขึ้นชกกับหนูนะคะไม่ใช่แบบนี้ค่ะก็วันนี้พี่เกษรินสอบถามนิดนึงก่อนที่อาอาลีชัยจะไปแนะนำ เรื่องของยาน้ำสมุนไพรพระยาทองพี่เกษรินเคยดื่มอะไรแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
พวกยาอะไรไม่เคยเลย
ทำไมไม่ดื่มนะคะ
ไม่เคยชอบ
ไม่เคยชอบทำไมคะความไม่ชอบมันรู้สึกยังไงความไม่ชอบ
เราไม่ชอบคือไม่ชอบแบบกลิ่นมันออกเป็นเหมือนพวก
ยา รู้สึกมันน่าจะไม่อร่อยแน่ๆเลยรสชาติในความรู้สึกมันต้อง
ใช่ค่ะ
คืนคืน
เหมือนพวกยาสตรีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกินยากๆอย่างนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ พอได้ดื่มก่อนดื่มมีอาการยังไงทำไมอาลีชัยถึงได้เป็นนั้น
อ๋อก่อนดื่มก็คือปกติแล้วจะไม่ไม่ทานยาอะไรที่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
คือรู้สึกว่าขายของแล้วยืนขายโทรศัพท์ปวดขาพอดีพี่ขายโทรศัพท์ค่ะ
ขายอะไรบ้างนะคะพี่ อ๋อได้ยินว่าขายทองค่ะจะรีบ
พี่พี่รูปยางอะค่ะพอดีพี่เขาเป็นลูกค้าออนไลน์
<laughs> ตีสนิททันที อ๋อค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยเดินไปเติมบางแคบอกว่าเออพี่รู้สึกปวดขามากกว่านั่นอย่างนั้น เขาก็เลยบอกว่ามียา แต่ทานไหมเป็นยาสมุนไพรอะไรเงี้ยแต่พี่แต่แบบไม่ชอบเลยนะพวกสมุนไพรลูกกรอะไรเงี้ยไม่ชอบเลย
อืม ค่ะ อืม
เขาบอกแต่มันแพงนะบอกแพงไม่เป็นไรอยากหายอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ลองดูแล้วกันพี่เขาเอายามาให้เอาขวดมาให้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เออนี่ก่อนเดี๋ยวอ่านอ่านฉลากก่อนเดี๋ยวจะทานอย่างเงี้ย
ออกมาแล้วก็ไม่กินอีกอยากหายแต่ก็ไม่กิน
ใช่ แล้วสัก วันรุ่งขึ้นก็บอกว่าเดี๋ยวสมัครเลยดีกว่าขาย
นะคะ
พี่ลือชัยก็เลยมา
เดี๋ยวนะคะพี่เอาใหม่นะคะหนูก็งงกับพี่เหมือนกันนะคะมาเนี่ยไม่ชอบหรอกมันแบบมันจะเหม็นน่ะมันจะกินไม่ได้มันแต่แต่แพงเท่าไหร่ก็จะซื้อเพราะเพราะอยากหายเขาก็มาวางแต่ว่าไม่กินจะอ่านฉลากแต่ว่านึกอีกทีพรุ่งนี้สมัครสมาชิกฉันจะได้ขายเลย
ค่ะ ใช่ ใช่
ค่ะพี่ขอบคุณในความคิดน่ารักน่ารักแบบนี้มากเออสมัครแล้วก็นี่เป็นคนฉลาดในการเลือกซื้อนะคะแล้วยังไงอะพอกินไปนานแค่ไหน
สมัครแล้วถูกด้วยไง แล้วก็กิน ใช่ ก็ว่าหนึ่งสัปดาห์เอง
แค่สัปดาห์เดียว
ขาก็เดินแบบสบายเพราะพี่ชอบแต่ สมุนไพร
อ๋อค่ะ
ก็เลยสบาย ก็เลยเอาไปให้แม่ที่ต่างจังหวัดด้วยนะสงกรานต์กลับบ้าน
อืมอยู่จังหวัดไหนคะพี่
แม่อายุแปดคนแก่
อ่าค่ะ
แม่เขาก็ทานเขาบอกหูร้อนบูมเผาแล้วพอ
แม่อายุเท่าไหร่แล้วโทษทีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
แปดสิบสี่
อ๋อแต่คุณแม่อายุแปดสิบสี่คุณแม่มีอาการยังไงคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็ก็เดินเดินได้
คือปกติเดินไม่คล่องหรือเจ็บเข่าหรือว่าไงคะ
เดินไม่คล่องเดินคล่องตัวอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเรื่องข้อเข่า
ใช่
อ๋อมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม ค่ะแล้วยังไงกินไปคุณแม่นานแค่ไหนถึงบอกว่าเออเดี๋ยวนี้เดินคล่อง
ก็ก็ก็ดีแหละห้องของ
พร้อมๆกันนะคะเจ็ดวันโอ้ยมันช่างเร็วมากจริงๆ
พ่อสั่งพ่อสั่งซื้อห้าแถมหนึ่ง
อ๋อซื้อโปรโมชั่นด้วยพี่เป็นคนใช้เงินคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ
ซื้อห้าแถมหนึ่ง
วันนี้พี่ต้องลงไปซื้อสิบสองแถมสิบสองแล้วแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้หมดโปรโมชั่นแล้วนะอันนี้คุ้มสุดนะคะซื้อห้าแถมหนึ่งไปก็ไปแบ่งกับคุณแม่ทานตัวพี่เองก็ทานที่นครนายกคุณแม่ทานที่ขอนแก่นแต่เจ็ดวันทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วอาการของพี่เกษรินเองเนี่ยปวดไม่เมื่อยไม่มีนะ
ค่ะไม่มีแล้วค่ะตอนนี้สบาย
และอาการอย่างอื่นมีไหม
ค่ะ
นอกจากที่เราเห็นว่ามันเออไม่ปวดไม่เมื่อยมีอาการอื่นไหมคะ
ก็นอนหลับสบาย
หลับลึกขึ้น เห็นมีบางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้แปลกมากเลยพอห้าทุ่มเนี่ยเหมือนโดนตบหัวให้ลงเตียงอะไรประมาณนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ
คือหลายๆคนเหมือนจะเช็คว่ามันเหมือนกับว่ามันปรับสมดุลธาตุปรับสมดุลร่างกายให้เราแบบ
ค่ะ
balance จริงๆเวลาที่เราควรนอนเนี่ยคือสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม
สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วหลับเป็นยังไงสนิททีเดียวยันเช้าหรือมีลุกมาเข้าห้องน้ำไหมคะ
ไม่ค่ะเช้าเลยตีห้า
เหรอคะพี่ปกติตื่นอย่างนี้นะ
ค่ะก็อย่างนี้แหละปกติก็ไม่มีอะไรนะทานยาไปแล้วมันก็รู้สึกสบายหลับสบายไม่ค่อยรีบ
แล้วมัน หลับลึกขึ้นตื่นมาแล้วมันไม่เพลีย
ใช่
มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
กินยาก็ ไม่เลย
ปวดประจำเดือนวัยทองไม่เป็น
อ๋อใบทอง
พี่วัยทองเหรอคะหนูล้อเล่นนะคะเนี่ย
ใบ
พี่วัยทอง
ใบทองอ่ะสี่สิบแปดแล้วค่ะ
อ๋อแล้วมันมีอาการยังไงสำหรับวัยทองอย่างเราไหมคะ
ก็ไม่ทราบสิว่ามันมีอะไรไหมพี่ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
อ๋อวัยทองแต่ว่าพี่ไม่ได้มีอาการวัยทองแบบร้อนตามเนื้อตามตัวแบบคนอื่นอะไรไม่เป็นโชคดีมากๆเลยแต่คุณแม่ตอนนี้เรื่องของข้อเข่าแล้วคุณแม่มีเรื่องอื่นอีกไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ได้ถามคุณแม่อีกเลย
อ้าวฝาก
แต่ว่าค่ะแล้วรอ
โทรไปสอบถาม
รอรอติดตามต่อไป
ได้ได้โอกาสหน้านะคะอยากรบกวนพี่เกษรินนะคะพาคุณแม่จากขอนแก่นมาด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
ค่ะ
นะคะขอบคุณพี่เกษรินมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ